มาค่ะมาค่ะวันนี้มากับเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะนี่เลยใครเบื่อเบื่อข้าวมาอาหารจานเดียวมาแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะจะชวนทุกคนมาทำสุกี้แห้งทะเลมาค่ะวันนี้กันจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งแช่น้ำเตรียมไว้ค่ะค่ะแล้วก็ผักในตู้เย็นเหลือๆเคลียร์ออกมาค่ะการจะใช้เป็นผักกาดขาวผักบุ้งขื่นช่ายนี่หนึ่งจานใหญ่ๆเลยค่ะทะเลของการก็จะมีกุ้งกับปลาหมึกค่ะนี่ชอบนะคะใส่ไปจุกๆไข่ไก่สองฟองแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้อที่ชอบนะคะเท่านี้เองค่ะวัตถุดิบผัดช่องแช้งช่องแช้งแป๊บเดียวค่ะแต่จะผัดยังไงผัดสุกี้แห้งยังไงให้มันดูน่ากินมีความแบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบอยากกินค่ะไปค่ะลงมือทำกันจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันอันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ น้ำมันร้อนเราก็จะใส่หมึกกับกุ้งค่ะลงไป วันนี้ผัดเป็นผัดทะเลเนาะ ผัดให้หมึกกับกุ้งมีความสุกนะระดับหนึ่งเลย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ชอบมากใส่มาก การจะใช้ไฟแรงๆในการผัดเลยนะคะ การรวนหมึกกับกุ้งสุกได้ประมาณนี้ค่ะการขึ้นขอบกระทะหลังจากนั้นใส่ไข่ไก่ค่ะ การจะใส่ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็อยากจะให้ไข่นะมีแบบสีขาวสีแดงเนี้ยค่ะไม่ต้องยีมาก เสร็จแล้วเราก็ตลบ กุ้งกับปลาหมึกนะลงมา ผัดให้ไข่เซ็ตตัว จะใช้วิธีการพลิกกลับไข่แบบนี้นะจะไม่ได้ขยี้ขยี้ขยี้ซะทีเดียวอ่าเนี่ยค่ะไข่เซ็ตตัวแบบนี้ใส่ผักค่ะลงไป ของการจะมีผักบุ้งผักกาดขาวแล้วก็ต้นขึ้นช่ายนะคะใส่ลงไปตามด้วยวุ้นเส้นค่ะที่แช่น้ำแล้วนะคะ เป็นหนึ่งจานง่ายๆปรุงรสชาติเลยค่ะใส่ซอสหอยนางรมนะคะสักประมาณสองช้อน ซอสปรุงรสค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนเนี่ยเสร็จแล้วหลังจากนั้นการก็จะผัด นี่ค่ะ ใครมีพริกไทยนะใส่พริกไทยได้เลยจะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วเราก็ผัด เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่ เราก็จะได้สุกี้แห้งทะเลแบบง่ายๆแบบนี้เลยจะมีความฉ่ำๆเนาะแล้วเราก็กินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ยี่ห้อที่ตัวเองชอบ แบบว่าผักเป็นผักหมึกเป็นหมึกกุ้งเป็นกุ้งแบบนี้เลยนะคะทำกันแบบง่ายๆเนาะผัดกันแบบง่ายๆชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็กินตอนร้อนๆอื้อหืออร่อยมากเลยค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ